Hello student. Today I meet with ครูเกตสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับครูเกตนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้ภาษาอังกฤษป.5 นะคะ Unit 3 Safety First นะคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาค่ะ หยิบขึ้นมาหรือยังเอ่ย พร้อมนะคะ Open your book page 49 please. Open your book หรือยังเอ่ย คราวนี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟัง และให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ และเรามาช่วยกันแปลความหมายกันค่ะ พร้อมนะคะ Are you ready? Are you ready? Okay, let's go. รูปแรกนะคะ ที่เห็นเด็กจะกำลังจะโดนไฟไหม้หรือเปล่า โดนไฟจากเตาค่ะ พร้อมกันนะ Don't go near the stove. You will get burned. อ่านพร้อมกันนะคะ One, two, three. Don't go near the stove. Will ขออภัยค่ะ You will get burned. You will get burned. แปลว่า อย่าเข้าไปใกล้เตานะคะ คุณอาจจะได้รับการโดนไฟเผาอย่างนี้ burn ก็คือเผาไหม้นะคะ รูปต่อไปค่ะ แหย่ปลั๊กไฟเห็นไหม Turn off the light before going out. It will save electricity. Turn off the light before going out. It save electricity. อ่านพร้อมกันนะคะ One, two, three. Turn off the lights before going out. It save electricity. แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าอะไรคะ ตามรูปเลย แปลว่า ปิดไฟก่อนออกไปนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้ประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ เก่งมาก รูปต่อไปค่ะ Be careful. Don't walk on the wet floor. You'll fall down. อ่านพร้อมกันนะคะ one two three. Be careful. Don't walk on the wet floor. You'll fall down. แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า ระวัง อย่าเดินบนพื้นที่เปียกนะ เดี๋ยวคุณจะล้มนะคะ ภาพต่อไป ภาพโดนไฟดูดไฟช็อตนะคะ Don't touch the plug socket เห็นไหม Don't touch the plug socket. You will get a shock. Don't touch the plug socket. You get a shock. อ่านพร้อมกันนะ one two three. Don't touch the plug socket. You will get a shock. แปลว่าอะไร แปลว่าอย่าสัมผัสปลั๊กช็อกเกอร์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะโดนช็อตได้ อาจจะโดนไฟช็อต เด็กๆก็ระวังนะ ระวังมือเปียกๆแล้วไปโดนปลั๊กอย่างเงี้ย ไฟช็อตนะ รูปต่อไปนะคะ อยู่ที่หน้า 50 ค่ะ พร้อมกันนะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังก่อนใช่ไหม Don't play with a knife. You will cut yourself. อ่านพร้อมกันนะ one two three. Don't play with a knife. You will cut yourself. แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า อย่าเล่นมีด เพราะคุณจะเผลอบาดนิ้วตัวเองนะคะ จำไว้นะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังก็คือระวังภายในหมู่ในบ้านเราเนี่ยแหละ สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่กำลังจะใช้เตาแก๊สอย่างเงี้ย หนูก็อย่าเข้าไปจับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนไฟไหม้อย่างนี้ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมปิดไฟ และพื้นเปียกๆอย่าเดินเข้าไป เพราะอาจจะทำให้เราลื่นล้มนะคะ มือเปียกก็อย่าไปสัมผัสปลั๊กนะ เพราะมันจะช็อตนะคะ มีดอย่างเงี้ยเป็นของมีคมอันตรายนะคะ ถ้าจะจับหรือจะใช้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ โอเค หน้าต่อไปนะคะ เรายังอยู่ที่ หน้า 50 อยู่นะคะ คุณแม่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหม พูดว่า do your homework do your homework นะคะ ทำการบ้านของคุณนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ควรทำตามนะ อันนี้ก็คือควรทำตาม ตัวอย่างที่2 help people in need help people in need นะ แปลว่า ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ เช่นในภาพก็คือ พาคนแก่หรือผู้สูงวัยสูงอายุเดินข้ามถนนนะคะ ต่อมา รูปต่อมานะคะ เป็นสิ่งต้องที่ไม่ควรทำนะคะ Don't tease animals แปลว่าอะไร อย่าแกล้งสัตว์ นะคะ ถ้าเอาไม้ไปแหย่เขา เดี๋ยวเขาก็จะกัด แล้วก็จะตีเขา แล้วก็จะโกรธเขาอย่างเงี้ย Don't tease animals นะคะ ต่อมา Don't walk on the grass Don't walk on the grass นะคะ อย่าเดินบนพื้นหญ้านะ เพราะว่าหญ้าปลูกไว้แบบสวยงามอย่างเงี้ย ห้ามไปเดินเหยียบนะลูกนะ ต่อมา หน้า 51 ค่ะ Save water and electricity นะคะ เห็นไหม ประหยัดน้ำและไฟฟ้านะคะ เราควรจะนะ อันนี้ควรจะประหยัดน้ำและไฟฟ้านะคะ รูปต่อมา Take care of public property take care of public property นะคะ แปลว่า ดูแลทรัพย์สินส่วนกลางนะคะ อันนี้ก็ควรทำนะคะ ควรทำ ต่อมา Don't throw your garbage on the ground place it in the bin นะคะ แปลว่าอะไร อย่าทิ้งขยะลงบนพื้น ให้วางไว้ในถังหรือทิ้งเข้าไปในถังขยะนะคะ ห้ามวาง ไว้ ด้านนอกถังขยะอย่างนี้นะ ต่อมา Don't pick the flowers in the park อย่าเด็ดดอกไม้ในสวนนะคะ ก็คือเขาปลูกไว้ให้ดู ปลูกสวยงามอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปเด็ดหรือ ไปทำลายเขาอย่างนี้นะคะ ต่อมาเห็นไหม Don't walk on the grass ห้ามนะ ห้ามเดินบนพื้นหญ้านะคะ ต่อมา หน้า 52 นะคะ Look at the pictures, ask and answer ดูภาพแล้วฝึกถามและตอบคำถามนะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะ เด็กๆเอาไปฝึกนะคะ ดูภาพและฝึกตามนะ เช่น ผู้ชายถามว่า What does the picture to say? What does the picture to say? นะ ผู้หญิงตอบไปว่า Don't walk on the grass นะคะ ผู้ชายถามว่าภาพที่สองพูดว่าอะไร เห็นไหมภาพที่สองตรงนี้ วงกลมที่เป็นกากบาทนะคะ แปลว่า Don't walk on the grass อย่าเดินบนพื้นหญ้า What does the picture ห้าม ขออภัยค่ะ What does the picture 12 say? ภาพที่ 12 พูดว่าอะไร Don't touch the plug socket อย่าสัมผัสปลั๊กนะคะ เห็นไหม เด็กๆเอาไปฝึกพูดนะคะ เช่นแบบห้ามทำ ห้ามจับมีด ห้ามแกล้งสัตว์อะไรอย่างเงี้ย Don't teach animals อย่างเงี้ยนะคะ ไปฝึกพูดกันนะ ต่อมานี้เป็นไวยากรณ์นะคะ เป็นโครงสร้างประโยคนะ ให้เด็กๆจำนะคะ รูปประโยคคำสั่งปฏิเสธนะคะ imperative negative เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยนะคะ รูปประโยคก็คือ don't don't เห็น don't ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธทันทีเลยนะ do not ก็คือเอามารวมกันก็เป็น don't นะคะ บวกคำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่น Don't throw garbage on the ground ห้ามทิ้งขยะลงบนพื้น Throw garbage on the ground ก็คือคำกริยานะคะ ต่อมาตัวอย่างที่สอง Don't walk on the grass ห้ามเดินลัดสนามหญ้านะ ถ้ามี don't ก็คือเป็นคำปฏิเสธคือห้ามทำอย่างนี้นะคะ ห้ามเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นรูปประโยคคำสั่งปฏิเสธนะ มาให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 63 ค่ะ คุณครูจะสั่งงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนกฎข้อปฏิบัติในห้องสมุด 3 ข้อตามความคิดเห็นของตนเองนะคะ ในห้องสมุดห้ามทำอะไรอย่างนี้ เช่น ห้ามเสียงดัง ก็เขียนไป 3 ข้อนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต่อมา หน้า 64 และ 65 ค่ะ ข้อ A B C นะคะ ข้อ A ให้นักเรียนเขียนวงกลมรอบตัวอักษร A B หรือ C หน้าคำตอบที่ถูกต้องตามประโยคที่ได้ยินนะคะ อ๋อขออภัยค่ะ ข้อ A ไม่ต้องทำนะคะ ไม่ข้อ A ไม่ต้องทำ คุณครูยังไม่มีประโยคให้อ่านให้ฟังนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสได้เรียนในห้อง เดี๋ยวคุณครูจะพาทำตรงนี้นะคะ ข้อ B มาทำข้อ B ดีกว่านะคะ ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วเขียนวงกลมล้อมตัวอักษร A B หรือ C หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 you must be dot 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 don't make a noise นะคะ ก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็วงกลมนะคะ ต่อมาข้อ C ให้นักเรียนโยงเส้นประโยคคู่ จับคู่ประโยคให้ถูกต้อง จากนั้นเขียนประโยคที่ได้ลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ เห็นไหมข้อดังตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ Turn off คู่กับ the light before going out นะคะรายงานมี 3 ข้อนะคะ ตั้งใจทำนะคะ แล้วคุณครูจะไปรับมาตรวจงานนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Thank you. Bye bye.